กระทรวงพาณิชย์เคาะแล้วมาตรการช่วยเหลือชาวนาหลังจากที่ราคาข้าวตกต่ำถึงเกวียนละ หกพัน บาท ซึ่งทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกพื้นที่ภาคส่วนในหลายๆจังหวัดประสบปัญหาขาดทุน จึงมีการรวมตัวกันประท้วงปิดถนนหลายพื้นที่และมีการเดินทางไปยังกระทรวงพาณิชย์เพื่อรวมตัวกันยื่นหนังสือขอให้ช่วยชาวนาเกษตรกรที่ประสบปัญหาราคาข้าวตกต่ำในรอบหลายปีเพื่อเรียกร้องให้มีการช่วยเหลือเพิ่มราคาขายแต่ละพื้นที่เพื่อความอยู่รอดของพี่น้องเกษตรกรชาวนาล่าสุดกระทรวงพาณิชย์เคาะแล้วมาตรการช่วยเหลือชาวนาต้องขายได้เกวียนละ แปดพัน แปดพัน บาทแต่ข้าวที่พี่น้องเกษตรกรจะนำไปขายที่โรงสีจะต้องเป็นข้าวแห้งกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ยังมีพี่น้องเกษตรกรหลายพื้นที่ที่ยังมีข้อสงสัยสำหรับการช่วยเหลือของมาตรการการช่วยเหลือในครั้งนี้อาจจะไม่ทันท่วงทีเพราะว่ามีเกษตรกรหลายพื้นที่ได้มีการทำการเก็บเกี่ยวไปแล้วทั้งนี้จะขึ้นอยู่กับโรงสีที่รับซื้อข้าวของพี่น้องเกษตรกรด้วยว่าจะยอมซื้อข้าวในราคานี้หรือไม่ หากมีความคืบหน้าในเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับทราบอีกนะครับสวัสดีครับ